ฉันไม่นั่งแล้วตรงนี้ ฉันจะไปนั่งข้างบน
ตรงนี้มันไม่ดียังไงเหรอคะ
ก็มันต่ำไง มันเหมาะกับพนักงานชั้นต่ำอย่างพวกนี้ นี่นางขี้คอก
คนที่มีการศึกษาเขาไม่พูดแบบนี้กันหรอกค่ะ
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ในเมื่อตำแหน่งฉันมันสูงกว่าเธอ
เออ ขอโทษนะคะ รหัสไปรษณีย์ของเขตบึงกุ่มอะไรเหรอคะ
ไม่รู้ ที่อยู่ตัวเองยังไม่รู้ ยังจะมีหน้ามาสมัครงานอีกเหรอ เฮ้ย
น้ำเย็นๆค่ะ ถ้าไม่พอแจ้งได้นะคะ เดี๋ยวหนูเอามาเพิ่มให้ ขอโทษค่ะ
สะดวกเริ่มทำงานได้เมื่อไหร่คะ
ได้เลยค่ะ พร้อมทุกเมื่อ
เออของฉันขอเวลาสักสองสามวันได้ไหมคะ กะว่าจะไปทำผมแล้วก็ไปเที่ยวพักผ่อนสมองหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ ตำแหน่งผู้จัดการของบริษัทเราจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะที่จะได้ทำงาน ดังนั้นคนที่ผ่านการทดสอบเท่านั้นถึงจะได้เป็นผู้จัดการบริษัทนี้ค่ะ
โห นี่เหรอคะ บ้านท่านประธาน
ใช่ค่ะ สถานที่ที่เราจะมาทดสอบว่าใครเหมาะสมที่จะเป็นผู้จัดการบริษัทเราค่ะ
แล้วจะทดสอบอะไรบ้างเหรอคะ
ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะมีโปรเจกต์ให้หนึ่งโปรเจกต์เกี่ยวกับลูกค้าเราทั้งหมดในเครือค่ะ แต่โปรเจกต์นี้คุณทั้งสองคนต้องทำร่วมกันนะคะ
อะไรอ่ะ ถ้าเกิดยายนี่ทำงานไม่เป็น ผลงานทั้งหมดก็ต้องหารสองอะสิ
มันคือการทดสอบค่ะที่พวกคุณทั้งสองคนต้องทำงานร่วมกัน เดี๋ยวไปดูโต๊ะทำงานกันดีกว่านะคะ ช่วงนี้ทำงานที่นี่กันไปก่อนนะคะ ถ้าผ่านการทดสอบค่อยไปทำที่สำนักงานใหญ่ และจะมีโต๊ะทำงานเป็นของตัวเองค่ะ
ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ
แต่ฉันมีปัญหา นั่นโต๊ะทำงานใคร
เออ ของฉันเองค่ะ
จริงสิ เธออยู่ตำแหน่งอะไรหรอในบริษัทนี้
เป็นพนักงานทั่วไปค่ะ
แบบนี้ตำแหน่งเธอก็ต่ำกว่าตำแหน่งฉันน่ะสิ เพราะว่าฉันมาในตำแหน่งผู้จัดการบริษัท แม่บ้าน จัดโต๊ะให้ฉันสิ ฉันจะไปนั่งตรงนั้น
เออคือ
เอ๊ะนางขี้คอฉันสั่งไม่ได้ยินอีกเหรอ เดี๋ยวเถอะวอนตกงานซะแล้ว
แต่โต๊ะตัวนั้นมันเป็นโต๊ะทำงานของคุณเฟิร์นนะคะ
นี่เธอ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันขึ้นไปทำงานข้างบนก็ได้
ค่ะ คุณเฟิร์น
นี่เธอ ข้างบนมีโต๊ะทำงานด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
แม่บ้าน เดี๋ยว
คะ
ฉันไม่นั่งแล้วตรงนี้ ฉันจะไปนั่งข้างบน จัดโต๊ะให้ฉันด้วยแล้วกัน
อ้าว แล้วตรงนี้มันไม่ดียังไงเหรอคะ
ก็มันต่ำไง มันเหมาะกับพนักงานชั้นต่ำอย่างเธอระดับผู้จัดการอย่างฉัน ต้องนั่งข้างบน
ค่ะ
ก็แค่นี้แหละ
Hello, Mister Roger. The next month we will have show the machinery product. Okay, thank you.
เป็นยังไงบ้างคะ แบ่งหน้าที่กันลงตัวแล้วใช่ไหม
เอ่อ คือ
อ้าว อึ้ง อึ้งอะไร ทำงานแค่นี้ไม่ได้เหรอ
ได้ แต่นี่ฉันทำเองหมดเลยนะ เธอแทบไม่ได้ทำอะไรเลย
ใครบอกว่าฉันไม่ทำอะไรเลย ฉันก็ใช้เธอทำอยู่นี่ไง ตำแหน่งผู้จัดการอ่ะ มันต้องใช้สมอง แต่อย่างเธออ่ะ มันต้องใช้แรง
แบ่งกันลงตัวแล้วค่ะคุณเฟิร์น
อ๋อ สู้ๆนะ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ คุณเฟิร์น
นี่นางขี้คอก ห้องนั้นห้องใครอะ
โทษนะคะ กรุณาให้เกียรติพนักงานบริษัทเดียวกันหน่อยค่ะ คำก็ขี้คอก สองคำก็ขี้คอก คนที่มีการศึกษา เขาไม่พูดแบบนี้กันหรอกค่ะ
นี่เธอกล้าต่อปากต่อคำกับฉันเหรอ ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ในเมื่อตำแหน่งฉันมันสูงกว่าเธอ
แล้วถ้าคนที่เขามีตำแหน่งสูงกว่าคุณ เขาเรียกคุณว่านางขี้คอกบ้างเหรอคะ คุณจะรู้สึกยังไง
ฉันก็ตบปากมันนะสิ สรุปห้องนั้นห้องใคร
ห้องลูกสาวท่านประธานค่ะ
งั้นก็แสดงว่าต้องมีห้องน้ำในตัว
ค่ะ
ดีฉันจะได้ไม่ต้องไปเข้าข้างล่าง
เออแต่นั่นมันห้องลูกสาวท่านประธานนะคะ
โห กระเป๋าสวยๆทั้งนั้นเลย ยืมใบนี้ไปใช้ดีกว่า
นี่มันกระเป๋าของลูกสาวท่านประธานนะคะ เป็นของสะสมของท่าน ท่านรักแล้วก็ห่วงมาก
ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ นี่โต๊ะทำงานของลูกสาวท่านประธานเหรอ
ใช่ค่ะ
งั้นพรุ่งนี้ฉันจะมานั่งทำงานที่โต๊ะนี้
อะไรนะคะ มันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอคะ
ถ้าเป็นคนชั้นต่ำอย่างเธอนั่งมันเกินไปแน่แต่ถ้าเป็นคนระดับฉันมันไม่เกินไปหรอก
ระวังนะคะ บางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด
เธอก็ระวังไว้ด้วย ระวังจะตกงาน เอ๊ะ นั่นรูปลูกสาวของท่านประธานเหรอ ไหนขอดูหน่อยสิ
เป็นไงคะ คุณผู้จัดการ อึ้งเลยไหมคะ
ลูกสาวท่านประธาน ทำไม แต่งชุดแม่บ้านล่ะคะ
ก็ตำแหน่งผู้จัดการบริษัทของพ่อของฉัน ฉันก็ต้องคัดคนที่เหมาะสมที่สุด และนี่ก็คือวิธีการของฉัน
เธอรู้เรื่องทั้งหมดใช่ไหม ทำไมเธอไม่บอกฉัน
หยุดนะ ถ้าเธอแตะต้องเลขาของฉันแม้แต่ปลายเล็บ เธอโดนแน่
ฮะ เธอไปถึงเลขาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันคือเลขาของคุณออม
เออ ขอโทษค่ะ คุณออมคะ หนูขอโทษค่ะ
ไม่มีอาชีพ หรือตำแหน่งไหนหรอกนะ ที่มันต้อยต่ำ มีแต่ทัศนคติและจิตใจของเธอเท่านั้นแหละ ที่มันต่ำ
ขอโทษค่ะ หนูผิดไปแล้วค่ะ
ไม่ต้องทดสอบแล้ว ฉันคิดว่าเราได้ผู้จัดการคนใหม่แล้ว เธอคิดตรงกับฉันไหมเฟิร์น
ค่ะ คุณออม
เออ หนูเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
อะไรของเธอเนี่ยบีม ปากแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะได้งานทำล่ะ
จำไว้นะคะ ไม่มีอาชีพไหนต่ำต้อยไปกว่ากัน มีแต่ทัศนคติและจิตใจเท่านั้น ที่จะวัดได้ว่าคนคนนั้นต่ำตมแค่ไหนนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน